สี่แยกตู้ใจ ไอ้เจ้านั้นยังนั่งอยู่เลยไม่ต้องตอดเสื้อกับกูตอดเดียวกูก่อยพระเวทนี่เอง เดี๋ยวบ้าอยู่ปะนั้นนี่จริง
นายทองนี่บอกคนอื่นว่าเจ้าชู้สุดท้ายแล้วก็เห็นมีอะไรเท่าไหร่เลย
เห็นมาก็ว่าแล้วบัตรีมา
นายแก้วเจ้าชู้ไหมคะ
ไม่กับพวกเดียวเมียเดียวกลมเกลียวจนตายกับพวกมากเมียมากลำบากอย่างไร
มีเมียคนเดียวก็อยู่ได้นะคะ
โยได้กับคนเราความพอดีต้องมีครับ
ดีแล้วค่ะแก้ว
ครับ
เลี้ยวนายแก้วรักเมียไหมคะ
ไม่รักไอ้ไรแกกันแล้วโย่ไอ้ปอลูกได้นาน ไม่ใจมีไรกันแล้วนอนคนแรงกัน ผมนอนหน้าตัวตัดเมียกับนอนแล่ทีวีแต่มัน
ไอ้ไรรวยแก้วแรงกูมึนอีกใจ
เลยคะ
กับ
แล้วเมียนายแก้วนี่อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
เก้าสิบเจ็ดครับ
ต้ม เท่าใดข้อ
ว่าเก้าสิบเจ็ด
ไม่ได้มาแต่น้อยแก้ว
ห้าเปือนหยากูนี่
เมียมึงอ่ะ
เออ แล้วมึงเรียกเพื่อกับเมียน้องตัว
นี่ก็เมียเรียกน้องตัวเลย ซึ่งเมียเรียกมึงเรียกเพื่อ
ปีล้านอ๋อ ไอ้นุ่มย่านไหนรู้นี่เมียกูวะ กลางคืนกูนอนไม่รับมาเจจำปลือกูนอนปับนุ่มเมียเป็นรูปเรือโอ้ ว่าว่าชื่อ